ให้ดีเรื่องนี้ผมว่าไม่จบง่ายๆคงจะมีการคนที่จะไปร้องก็คงร้องมากขึ้น แต่ที่แน่ถ้าโครงการนี้มีการทุจริตเกิดขึ้นงานนี้คนที่เดือดร้อนคนแรกคงหนีไม่พ้นอุ๋งอิ๋งนะฮะที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกับข้าราชการต่างๆไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าวที่มีทั้งข้าราชการและรัฐมนตรีติดคุกด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิวกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์พ่นพิษละเริ่มทำการพ่นพิษในยกที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมนะคะ เพราะว่าอิงรู้สึกว่าเราเราลงมาจุดนี้เนี่ยเราอยากให้พรรคเราแลนด์สไลด์เพื่ออะไร เพื่อที่จะนำนโยบายต่างๆ ที่สัญญากับประชาชนในทุกจังหวัดเนี่ยผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ให้ได้ เป้าหมายของอิงคือนโยบายที่จะผลักดันให้ชีวิตประชาชนดีขึ้น ถ้าสุดท้ายแล้วพรรคมีคนที่เหมาะสมกว่า อิงก็พร้อมเหมือนกัน
เพื่อไทยพร้อมที่จะจับมือกับพลังประชารัฐดันบิ๊กป้อมขึ้นนายกอะค่ะ
ถ้าจะต้องจับมือกับพรรคร่วมจริง ๆ เนี่ย เราจะต้องจับมือกับคนที่ไม่ไม่ขัดกับประชาธิปไตย อันนี้คือหนึ่งนะคะ ส่วนสองก็คือมีความคิดเห็นในเรื่องของนโยบายตรงกัน เพราะว่าเราไม่ได้สร้างนโยบายมาเพื่อให้ชนะไปเฉยๆ เราต้องการทำให้สำเร็จ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีขอ
ไม่เคยคุยกันเลย
เรืองไกรนะครับลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อน นะบอกว่าหลังจาก พบเห็นป้ายพรรคเพื่อไทยติดทั่วถนน ซึ่งมีรูปแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรค ครอบครัวเพื่อไทย โดยไม่มีรูปนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อยู่แล้วนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งฮะแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็นอกจากไปสอบเรื่องป้าย นะครับ ก็มีการไปร้องสอบอุ๊งอิ๊ง นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการซอฟต์พาวเวอร์ นะฮะเรืองไกรก็ไปร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้มีการสอบ ตรวจสอบแพทองธารเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือไม่ เหตุนายกแต่งตั้งคณะกรรมการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ นะครับนายเรืองไกรลีกิจวณิชเปิดเผยว่าจากการติดตามข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติของแพทองธารมาโดยตลอด ทำให้เกิด ประเด็นอันควรขอให้กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตรวจสอบ นะครับ โดยได้ส่ง อี เอ็ม เอส ไปถึงปปช.ขอให้มีการตรวจสอบว่าแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเป็น <coughs> เจ้าพนักงานของรัฐ <coughs> เป็นเจ้าพนักงานของรัฐตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่ หรือไม่เรืองไกรอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายโดยระบุว่าคำสั่งของทักสำนักนายกรัฐมนตรี สองสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติประกอบไปด้วยบุคคลต่างๆรวม ยี่สิบเก้า ตำแหน่ง และมีแพทองธารเป็นรองประธานคณะกรรมการ โดยตามคำสั่งของสำนักนายกดังกล่าวข้อ สี่ ระบุว่าการเบิกจ่ายเบี้ยประชุมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติ งานของคณะกรรมการคณะอนุกรรมการคณะทำงานหรือที่ปรึกษา ตามที่แต่งตั้งตามคำสั่งให้เป็นไปตามระเบียบของราชการโดยให้เบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนเรืองไกรก็ชี้ว่าพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม การทุจริต มาตราสี่นะครับบัญญัติไว้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐหมายความว่าข้าราชการหรือพนักงานข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นที่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ หรือในรัฐวิสาหกิจผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าที่พนักงานตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองหรือเจ้าที่ตาม กฎหมายบัญญัติและให้ ความหมายรวมถึงกรรมการอนุกรรมการลูกจ้างของส่วนราชการนะฮะหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือบุคคลคณะบุคคล บรรดาที่มีกฎหมายกำหนดไว้นะครับให้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจปกครองที่จัดตั้งโดยนะฮะ ในระบบราชการ รัฐวิสาหกิจหรือการบริหารกิจการอื่นๆของรัฐด้วย นะครับโดยผลคำสั่งของนายกรัฐมนตรีดังกล่าวนะครับปรากฏว่า นะแพทองธารในฐานะ รองประธานคณะกรรมการควรถือเป็นคณะกรรมการที่มีฐานะเป็นเจ้าที่ของรัฐ และเจ้าพนักงานของรัฐตามความในพรบ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตราสี่หรือไม่ พร้อมกันนั้นยังตั้งคำถามว่านับตั้งแต่วันที่แพทองธารในฐานะรองประธานคณะกรรมการมาจนถึงปัจจุบันได้เพิกถอนเบี้ยประชุม นะฮะ ได้เพิก ขออภัยฮะได้เบิกเบี้ยประชุมหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อ การปฏิบัติของคณะกรรมการ จากงบประมาณสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนไปแล้วเป็นจำนวนเท่าใด และ เฉพาะเงินที่มาใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นำไปถือเป็นเงินที่พึงพึง ประเมินตามประมวล รัฐากรหรือไม่นะครับนอกจากนี้แพทองธารยังถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐที่ต้องปฏิบัติตาม ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือไม่หลังหลักเกณฑ์การรับทรัพย์สินนะครับหรือประโยชน์อื่นใดโดยทำจรรยาของพนักงานของรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่ ก็ว่าง่ายเรืองไกรก็ตั้งคำถามว่าตกลงแพทองธารเนี่ยที่เศรษฐาทวีสิน ตั้งเป็นรองประธานโครงการซอฟต์พาวเวอร์ไปไหนก็นั่งประชุมแทนนั่งประชุมแทนเนี่ย เป็นเจ้าที่ของรัฐหรือไม่และรับเงิน นะครับจากการประชุมหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะโครงการซอฟต์พาวเวอร์มันเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนนะฮะมันยังไม่จบโครงการมันมีระยะเวลา สามสี่ เดือน ตอนนี้สิ่งที่แปลกๆในโครงการซอฟต์พาวเวอร์คือใช้เงินประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาท จำไม่ผิด ห้าพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับซึ่งเป็นเงินภาษีของพวกเรา ในนั้นก็ รวมถึงกิจกรรม แอล พี ดี จี นะครับที่มีการจัดทั่วประเทศ นะครับขึ้นมา และจู่ๆผมก็เห็นสิ่งผิดสังเกตขึ้นมาก็มีรถขบวนของพรรคเพื่อไทย ไปอยู่กลางขบวนในการเดินพาเหรดครั้งนี้ด้วย ในต่างจังหวัด นะก็มี พรรคการเมืองนะไปตั้งเอารถขบวนไปแห่ด้วยในกรุงเทพมหานครก็ลักษณะเดียวกัน นอกจากนี้นะฮะก็เริ่มหนาหูมากขึ้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในโครงการซอฟต์พาวเวอร์ อย่างไรก็ตามผมเรียนหุ้นส่วนนะใจเย็นๆนะสำหรับเรื่องนี้ผมว่าคงมีเรื่องแน่ นะฮะไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าวไม่ต่างจาก เรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับและคราวนี้เรืองไกรก็เพิ่มเติมว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐหรือไม่ เอาละจับตามองให้ดีเรื่องนี้ผมว่าไม่จบง่ายๆคงจะมีการคนที่จะไปร้องก็คงร้องมากขึ้น แต่ที่แน่ถ้าโครงการนี้มีการทุจริตเกิดขึ้นงานนี้คนที่เดือดร้อนคนแรกคงหนีไม่พ้นอุ๋งอิ๋งนะฮะที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกับข้าราชการต่างๆไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าวที่มีทั้งข้าราชการและรัฐมนตรีติดคุกด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นรา ชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล